เรามาต่อกันจากวิดีโอแรกนะคะ ที่เราเตรียมของเล่นใช่ไหมจากห้องเก็บของ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะโหลดของเล่นนะคะ ใส่รถเปิดประทุนของหญิงนุ้ยนะคะ เอาไปให้กับที่ที่เขาจัดงาน งานที่จัดก็จะเหมือน เปิดร้านขายของเนี่ย เปิดท้ายขายของใช่ไหม แล้วก็ขายในราคาถูก แต่ว่าอันนี้จะเป็นเพื่อนของแม่ย่านะคะ แต่ของของเราที่เอาไปให้เขาเนี่ยคือเราไม่ได้ไปขายนะ อันนี้เอาไปให้เขาฟรี แล้วเงินที่ทางเพื่อนของแม่ย่าขายเนี่ยเขาก็จะเอาไปบริจาคให้บ้านเด็กกำพร้าอีกทีนะคะ มันเหมือนการส่งต่อสิ่งดีๆให้กันเนาะหญิงนุ้ยรู้สึกว่าหญิงนุ้ยแบบ happy มากที่ได้ทำสิ่งนี้นะคะ เพราะปกติแล้วอยู่ที่เมืองไทยถ้ามีของแบบนี้ก็จะไปบริจาคประจำค่ะ ตอนนี้น้องมาลีก็ยังไม่มาแม่ก็ยังมีเวลาพอที่จะทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะ และหญิงนุ้ยก็จะทำเองนะคะ เพราะว่าของส่วนใหญ่มันจะหนักนะคะ ไม่อยากให้แม่ย่าเขามาทำเนาะ มันปวดหลังเวลาเขาเก็บของอะไรเงี้ย มันก็คือการออกกำลังกายไปในตัวนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอรถเขามาเอาของไปนะจ๊ะ ของที่เอาไปบริจาคเนี่ยก็ไม่ได้ว่าของขี้ลุขี้เหร่นะคะ ก็ของดีมีราคาอยู่นะคะ เด็กๆที่ได้รับไปก็คงจะมีความสุขมาก แล้วนี้ก็เป็นเงินเก็บนะคะ ที่เราหยอดกระปุกนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะไปให้น้องมะลิใส่ในหมู่ของเขานั่นเอง แต่เราไม่ได้บอกนางนะว่าเงินอันเนี้ยจะไปทำยังไงเป็นยังไง ให้นางเซอร์ไพรส์เอาที่ห้าง ก็จะให้เขาทำเองนะคะ น้องก็ดีใจมากเห็นต้นคริสต์มาสไม่เหลียวหลังมองแม่เลยจ้า ในห้างก็จะมีตู้หยอดเหรียญแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ เราก็แค่เลือก ภาษาอะไรเงี้ยที่ฉันก็จะเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าภาษาสเปนอ่านบ่ออกจ้า แล้วยิ่งช่วงนี้มาลีจะเป็นประมาณว่าหนูจะทำเองอะไรเงี้ย ก็จะให้เขาทำเองนะคะ เขาได้ทำเองแล้วเขารู้สึกมั่นใจ อันนี้ดิฉันติ้งต่างเอาเองนะคะ เพราะถ้าแม่จะช่วยเนี่ยก็จะมีดราม่าตลอดเลยนะคะ พอเข้าช่วง4 ขวบเนี่ยแม่ก็จะปวดเฮดมากนะคะ แต่ก็ด้วยวัยของเขาละค่ะ ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ ว่าไปว่ามาเหรียญที่หยอดนี่ก็เยอะน่าดูนะคะ ดูจากที่เขาคำนวณมาก็เกือบ 70 ยูโรนะเพื่อนๆ ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ไม่ธรรมดาก็ปากับคุณย่านี่แหละค่ะ คุณย่าก็ ให้หญิงนุ้ยนะคะช่วย คุณย่าจะคอย support หลานและเป็นกำลังใจให้น้องมาลีทุกการกระทำเลยนะคะ ย่าไม่เคยบ่นเลยไม่ตรงข้ามกับแม่ <laughs> พอเหรียญไหลลงท่อเสร็จเรียบร้อยก็จะมีเลขจำนวนบอกนะคะ ว่าได้เป็นเงินเท่าไหร่ก็จะมีสลิปออกมาแบบนี้นะคะ ส่วนสลิปตรงนี้เราก็จะเอาไปแลกเป็นเงินตอนที่เราจ่ายเงินซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยื่นให้แคชเชียร์แล้วเขาก็จะจัดการให้เราเอง ก็มาลีก็พาเขามาเปิดหูเปิดตาหลังจากไปโรงเรียนแล้วนะคะ วันนี้เขามาช่วยปู่กับย่าซื้อของค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงส้มนะ ส้มเต็มไปหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ อร่อยก็อร่อย ราคาก็น่ารักนะช่วงนี้ น้องมาลีจะชอบไปห้างไปช้อปปิ้งมาก แล้วแม่ก็จะพาน้องไปแล้วก็จะให้น้องช่วยถือของอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ก็ช่วงระหว่างรอ จ่ายเงินนะคะ ดิฉันก็อยู่กับลูกนะ มาลีก็แบ่งขนมให้แม่กิน อยากจะบอกว่าขนมไอ้แดงๆนี่มันเป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆมากนะคะ แม่ลองกินแล้วคือรับไม่ได้ค่ะ มันไม่อร่อยเลยจ้ะ ระหว่างที่รอปู่กับย่านะคะ เราสองคนก็มาสั่งกาแฟกิน ฉันก็จะลองมา challenge ตัวเองสำหรับการสั่งกาแฟกับเจ้าของร้านที่เป็นชาวสเปน สรุปแล้วก็ได้มาอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ เขาก็เข้าใจที่ฉันพูดนะ แต่ฉันก็บอกเขาว่า เธอฉันพูดได้นิดหน่อยนะ อย่าพูดเร็ว <laughs> เจ้าของร้านก็ดีนะคะ เขาก็ลด speed ความเร็วลง ส่วนของน้องมาลีแม่ก็สั่งเป็นน้ำเปล่าให้เขานะคะ แต่ดิฉันก็ลืมบอกไปว่าเป็นน้ำธรรมดา แล้วฉันก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร โอ้ ก็กินแบบเย็นๆไปนั่นแหละค่ะ แต่อย่างน้อยฉันก็ได้ประสบการณ์ชีวิตนะคะสำหรับการสั่งกาแฟของฉัน โดยตัวฉันเองนะเพื่อนๆ Daddy ไปไหนเหรอ Daddy ก็ไปทำงานค่ะ หญิงนุ้ยก็ดูแลลูกไปนะจ๊ะ วันนี้ก็เวลาประมาณ 5 โมงเย็นแล้ว ข้างนอกก็คือมืดตึ๊บนะคะ มืดตึ๊บ ไปไหนมาไหนช่วงนี้ก็รีบไปให้ไวนะคะ เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างที่จะมืดเร็วจ้ะ เด็กกับน้ำตาลก็เป็นของคู่กัน มาลีก็คือกินน้ำตาลไม่หยุดเลยจ้ะ